สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Yes หรือ No ครับผมก็ผมได้ไปเจอเมื่อวานนี้เลยนะ ก็อยากมาเล่นครับผมก็เห็นว่ามันน่าสนใจดีนะ คือแบบเหมือนมีเพื่อนเล่นอะโอเคก็เราก็ต้องลากไปครับผมก็ไอ้ลูกศรด้านขวามือเนี่ยไม่ต้องสนใจมันนะเพราะว่ามันบั๊กครับผมผมทำอย่างนี้อ่าผมจะใส่พริกไปนะแล้วให้ทายว่าเขาจะเอา
Yes or no?
Yes หรือ No นะ
No.
อ่าถ้าเขาไม่ No เขาก็ไม่ได้
Whoa!
อ่าครับผมเขาก็โชคดีไปนะ
<laughs>
แต่คือประเด็นคือมันเป็นบอทไงคือแบบมันก็ไม่ได้สมจริงอะไรมากครับผม แต่มันก็เหมือนมีเพื่อนเล่นนะครับที่จะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะ โอเคผมไปดูกันอ้าวรู้สึกว่ามีสร้างบ้านด้วยนะโอเคเราก็สร้างบ้านให้เขาไปครับผมแล้วก็ไปวันที่สองอ้าวเขาให้ผมหลับตาด้วยนี่หว่า คืออันนี้ผมไม่รู้นะว่ามีอันนี้ด้วย
Yes or no?
ผมว่าเย็ดไปเขาน่าจะหลอกทำหน้าตาหลอกอ่าเห็นปะ
Yes.
Ah.
ผมบอกแล้ว เห็นปะ
Awesome.
ฉันไม่มีความสุขเลยครับผมโอเคผมก็จะไปให้ดาวที่หลังแล้วกันนะโอเคไปคือผมต้องจะแกล้งเขาให้สำเร็จให้ได้ครับผมตอนนี้ตังค์ผมไม่มีเพียงพอสำหรับการสร้างบ้านนะอ้าวมันมันมีวาดรูปหน้าด้วยเหรอ อันนี้ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
Ah!
คุณทำอะไรอยู่ คือมันเป็นเกมแบบแกล้งคนอะคือแบบยังไงแกล้งเพื่อนประมาณนั้นนะผมเกมเนี้ยหนุกๆก็ผมหนุกๆโอ้โหได้สร้างผนังบ้านเป็นรูปภาพ เกมอะไรวะเนี่ย อันนี้เกมอะไรอะเทรดเหรอเกมผมคิดว่านะไม่คุ้มว่ะ คืออะไรวะ อันนี้ผมเล่นไม่เป็นโอ้ไม่ผ่านนะ คือต้องเล่นได้ผ่านด้วยนะ เดี๋ยวผมจะ อ๋อ คือต้องใส่เหมือนกันปะ
Yay!
ไอ้วุ้นคืออะไรวะ คือผม ผมเล่นไม่เป็นไง คืออะไรวะ ก็ผมจะไม่ซื้อครับผมขี้เกียจดูโฆษณานะ
Ah.
โอ้ อะไรวะ อ๋อเอาอันนี้ ที่กดครับผมกด ต้องกดทั้งหมดใช่ไหม ต้องมานั่งกดให้หมดครับผม แล้วมันก็จะพลิกด้านได้นะอันนี้ เคยเห็นใน TikTok เต็มเลยครับผมที่มันมีเด็กอะไรนั่นแหละ
Amazing!
Amazing สุดยอด อ่าเป็นด่านเขียนหน้าเยอะว่ะ แต่ละเลงหน้าเข้าไปเลยครับผม ละเลงละเลงครับผมละเลง โอเคไปดูอันต่อไปอะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรวะที่บอกต้องดูโฆษณา ไม่เป็นไรครับผมผมจะไม่ดูนะขี้เกียจดู อ่า yes หรือ no มาแล้ว ผมคิดว่า อ๋อเอออันนี้คือเขาจะเย็ดใช่ไหม ทีผมก็ต้องเอาอันนี้ไปดิ
Yes or no?
คือ
Yes.
อ๋อเข้าใจละอันนี้คือมันมัน
What?
มันจะบอกว่าอันนี้ผมเราสามารถแกล้งเขาได้นะ ก็เมื่อกี้ถ้าเขาถ้าผมเอาพุดดิ้งให้เขาคือเขาก็จะตอบเย็ดอยู่ดีครับผมเพราะว่ามันกำหนดวางไว้แล้วนะ อ่าเกมอะไรเนี่ย รถตำรวจมา ผมให้เกมไปแล้วกันนะ แล้วก็อันนี้ อ่ะผมใส่ไปหมดเลยอ่ะ
Yay!
อ้าว คือผมแพ้อะเนี่ย ผมแพ้เยอะเหรออันนี้คือเกมอะไรผมไม่เคยเล่นนะผมไม่รู้จักเกมนี้ คือแลกของอะใครคุ้มกว่าก็อันนั้นเหรอ อ่าเรียบร้อยเราซื้อพรมไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ คาร์ดอยู่พินพริกว่ะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะเป็นพริก ซึ่งผมจะ no ครับผม
Yes or no?
เฮ้ยหรือว่าจะลอง yes เหรอ yes ไปแล้วกันนะ
Yes.
ให้เขาดีใจไปครับผม
Oh no!
อ๋อแล้วเป็นเกมเขียนหน้าอีกแล้วครับผม เขียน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 ครับผม เขียนยังคอได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เขียนได้แต่หน้า
Ah!
นางเสือดาววะนี่ โอเค ก็รู้สึกว่ามันจะมีเกมแค่นี้ผมไม่ได้เยอะอะไรมากนะ แต่ก็สนุกสนุกไปครับผม อันนี้คือเขาจะตอบเป็นเยสใช่ไหม งั้นผมจะเอาพุดดิ้งให้เขาแล้วกัน
Yes or no?
Yes. Awesome.
ให้เขาดีใจไปครับผม <laughs> เขาดีใจไป เดี๋ยวเราจะแกล้งเขาหนักๆครับผม ก็คือผมคิดว่าเราแกล้งเขามาเยอะแล้วไง คือผมก็เลยให้พุดดิ้งเข้าไปนะ อันนี้คือเหมือนเป็นการที่จะ คือดูปุ๊บแล้วเราก็จะได้ตังค์ประมาณนั้นใช่ไหม ก็คือผมขี้เกียจดูไง คือไม่ดูอ่ะ อันนี้เป็นด่าอะไรครับผม
Ah.
อ๋อโซบอร์ด ให้กดอีกแล้วนะ คือแบบเหมือนเด็กอ่ะ อันจริงเหมือนเป็นเด็กเล่นนะครับ
Amazing.
ก็มีสามารถเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับขี้เกียจเปลี่ยน ก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้ผม Play Store นะ ก็เป็นเกม ชื่อเกมมันเป็น เดี๋ยวผมตั้งเป็นชื่อคลิปให้นะ โอเค
Yes or no?
สามารถไปเล่น อ้าว แป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้มองว่ามันคืออะไรวะ ผมเย็ดไปแล้วกันนะ ผมว่าเป็นของดี
Yes.
ผมว่าของดีแน่ โอ้โห ไม่น่าเลยครับ ก็เกมนี้บอกเลยว่ามันเป็นการที่รู้จิตใจฝั่งตรงข้ามของผมว่า <laughs> เขาจะแกล้งเราหรือไม่ก็คือเขาจะแกล้งเราตลอดครับผม นอกจากว่าเขาจะเกรงใจเรา แล้วก็ได้ผ้าอะไรพรมมาอีกที่หนึ่งครับผม อ่า แล้วก็นอนมาแกล้งต่อเลย อ่า ลอง ลองแค่นี้นะ
Ah.
อ่ะ ก็คือฉากมันก็จะเปลี่ยนไปนะ คือมันมีหลายฉากครับผม แล้วก็ yes or no เขาจะเอา no ใช่ไหม นั่นแปลว่าผมก็ต้องเอาอันนี้ไป ให้ของดีๆไปครับผม เพราะเขาจะตอบ no
No. Ah.
เราจะแกล้งเขาแล้วครับผมเราจะแกล้งเขาอย่างเดียวแล้วนะคือแบบคือแบบผมโดนแกล้งจัดแกคือแบบอืมเกินไปผมมันภาษาให้ของดีๆแต่เขาทำอย่างนี้กับผมไงเอออ่าให้อะไรมาให้ลูกเป็ดให้ลูกเป็ดเหรอแล้วก็เอาเอ้ยเหมือนมันจะค่าเยอะเกินไปนั่นก็เอาอันนี้ไปครับผมไม่เอาอ้าวแล้วเป็ดกูหายไปไหนวะอ๋ออ่า
Oh no!
อ่าผมชนะแล้วคืออะไรวะอันนี้อันเกมนี้ผมไม่เข้าใจจริงคือแบบเหมือนฝั่งใครที่ได้ใครได้ของปีได้เปรียบกว่าก็จะชนะเปล่าวะใครได้ของมูลค่ามากกว่าอ่ายิสุโนะเยียวเขาจะเป็นโน่ใช่ไหมก็เอาอันนี้ให้เขาเลยผมอ่า
Yes or no?
No. Oh no!
เขาแกล้งเราเยอะเกินไงคือแบบคือเขาแกล้งอย่างเดียวอะครับไม่ไม่เคยได้ของดีเลยอ่าผมจะดูแล้วนะอ่าอันนี้เราต้องตอบเยอะครับผมอันนี้คือเขาไม่แกล้งเรานะแน่แน่คืออ๋อเข้าใจ แล้วคือถ้าเขาเหงื่อเตะคือเขาจะเอาของดีให้เรา
Yes or no?
Yes.
เออหลอกไม่เก่งเลยนะ
Ah.
Amazing.
โอเคครับผมก็สำหรับดีคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะก็ผมเล่นมาถึงวันที่ยี่สิบเลยนะก็บอกเลยเล่นสนุกเพลินๆผมเป็นเกมฆ่าเวลาเกมหนึ่งเลยนะก็ใครเหงาก็สามารถมาโหลดเล่นได้ครับผมก็สามารถโหลดกันได้ที่ Play Store ครับผมก็ผมไปเจอมาเนาะโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้เลยกันเนาะก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากท่านผู้ชมติดตามกันด้วยนะโอเคก็บ๊ายบายครับผม